เรื่องย่อละครปริศนา ปริศนาเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนลูกสาว4คนของคุณนายสมรและพระวิจิตรมนตรี ที่เธอได้ชื่อนี้เพราะปริศนาเกิดหลังจากบิดาเสียชีวิตได้6 เดือน ทำให้ญาติพี่น้องฝ่ายพ่อซึ่งรังเกียจความเป็นครูจนๆของคุณนายสมรอยู่แล้ว สงสัยว่าปริศนาอาจจะเป็นลูกชู้ไม่ใช่ลูกพระวิจิตร เมื่อคุณนายสมรตกพุ่มไม้ก็ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกทั้ง4คน คืออุบล สิรี อนง และปริศนา โดยไม่มีญาติฝ่ายสามีมาใยดี จะมีก็แต่วิรัตน้องชายของพระวิจิตรมนตรี ที่ดีต่อพี่สะใภ้และหลานๆมาโดยตลอด เมื่อวิรัตต้องย้ายไปรับราชการที่สหรัฐอเมริกา เขาจึงขอปริศนาหลานคนโปรดไปอุปการะด้วย ที่อเมริกา ปริศนาได้รับการศึกษาที่ดี ได้รับความรักความอบอุ่นจากวิรัตประหนึ่งลูกสาวแท้ๆ ปริศนาเติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยที่สดใสร่าเริง มีความมั่นใจในตัวเองแบบเด็กฝรั่ง และมีความสามารถมากมาย ทั้งทางด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ปริศนากลับมากรุงเทพเมื่ออายุ 19 ปี ด้วยความสวยและความเก่ง ขณะเดียวกันชายหนุ่มที่ได้รับการกล่าวขวัญมากที่สุด คือท่านชายพจน์ปรีชาราชนิกูล หนุ่มหล่อเจ้าของวังศิลาขาว ทายาทมรดกจำนวนมหาศาล ท่านชายมีขนิษฐาสุดสวาทเพียงคนเดียว คือท่านหญิงรัตนาวดี แต่ก็ได้อุปการะลูกภรรยาน้อยของน้าชายอีก2คน คือประวิตรและวิมล ท่านชายให้ความไว้วางใจประวิตรเหมือนน้องแท้ๆ ส่วนวิมลก็สนิทสนมกับท่านหญิงรัตน์ ประวิตรรู้จักกับอนงพี่สาวผู้สงบเสงี่ยมเรียบร้อยของปริศนาที่หัวหิน เขาสนใจในตัวอนงตามประสาชายหนุ่ม แต่เมื่อประวิตรได้พบกับปริศนา เขาก็หลงใหลในตัวเธอ และเปลี่ยนใจมาชอบปริศนาแทน ในขณะที่อนงก็หลงรักประวิตรเข้าจริงๆ ต่อมาปริศนาได้งานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสิขาลัย เป็นโรงเรียนประจำของแก่นแก้ว และหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือท่านหญิงรัตน์และวิมล ต่อมาประวิตรได้ชวนปริศนาให้มาร่วมกิจกรรมต่างๆในวังศิลาขาวมากขึ้น ทำให้ท่านชายได้ใกล้ชิดเห็นความฉลาดน่ารักของเธอ และเกิดหลงรักปริศนาทีละน้อย ปริศนาก็รู้สึกประทับใจในความเป็นสุภาพบุรุษของท่านชาย จนกลายเป็นความรักเช่นกัน ประวิตรหลงรักปริศนาจนถอนตัวไม่ขึ้น แต่ปริศนากลับเข้าใจว่าประวิตรชอบอนงค์ เธอจึงให้ความสนิทสนมในฐานะเพื่อน และว่าที่พี่เขยมากกว่า ประวิตรจึงได้ขอให้ท่านชายช่วยพูดแทน ท่านชายซึ่งรู้ตัวว่ารักปริศนาเข้าแล้ว ก็จำเป็นต้องตัดใจจากปริศนา เพราะเห็นแก่ประวิตรและหันมาทำหน้าที่พ่อสื่อ ปริศนาปฏิเสธความรักฉันชู้สาวของประวิตร ภายหลังประวิตรได้มาสารภาพกับปริศนาด้วยตัวเอง ทำให้เขารู้แน่ว่าปริศนาไม่ได้รักเขา ประวิตรจึงหันกลับไปหาอนงตามเดิม ด้วยความรักที่มีเป็นทุนเดิม ทำให้อนงตอบรับรักประวิตรด้วยความดีใจ ระหว่างนี้สิรีพี่สาวคนรองของปริศนา ก็ชอบพอกับคุณเสมอ ลูกชายคหบดีเพื่อนของท่านชาย แต่เมื่อคุณเสมอขอให้พ่อมาสู่ขอสิรี พ่อของเขากลับปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าสิรีจนไม่คู่ควร และได้หาผู้หญิงไว้ให้เขาแล้ว ผู้หญิงที่พ่อของคุณเสมอหาไว้ก็คือรตี แต่รตีปฏิเสธ เพราะมีความหวังอยู่ที่ท่านชาย คุณเสมอจึงกลับไปหาสิรี แต่สิรีตัดใจแล้ว และจะไม่ยอมรักใครอีก หลังจากห่างเหินกับทางวังศิลาขาว ปริศนามีเพื่อนบ้านใหม่ คือครอบครัวของนงลักษณ์ เจ้าของร้านตัดเสื้อที่สิรีทำงานด้วย ครอบครัวของนงลักษณ์ประกอบด้วยอานนท์ พี่ชายนักเรียนนอกสุดโก้ และนก น้องชายผู้ใฝ่รู้ทะเยอทะยาน ทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีของปริศนา ปริศนากับอานนท์สนิทสนมกันมากขึ้นในฐานะเพื่อน และคนที่เคยอยู่เมืองนอกเหมือนกัน จนทำให้ท่านชายเข้าใจผิด ฝ่ายรตีก็พยายามใกล้ชิดเพื่อเอาชนะใจท่านชาย ปริศนาเองรักท่านชายไม่น้อยไปกว่าที่ท่านรักเธอ แต่ด้วยความถือดีคิดว่าท่านชายมีเงิน คอยแต่จะดูถูกผู้หญิงว่าวิ่งไล่จับท่าน ทำให้ปริศนาแข็งข้อกับท่านเสมอ จนสุดท้ายมีข่าวลือว่า ปริศนากับอนนท์รักและจะแต่งงานกัน ท่านชายรู้ข่าวก็เสียใจ หนีขึ้นไปเชียงใหม่ไปล่าสัตว์ที่เชียงราย วันหนึ่ง ปริศนาก็ได้รับข่าวร้ายว่าท่านชายป่วยเป็นไข้ป่าอาการปางตาย และกำลังถูกส่งกลับมากรุงเทพ ปริศนารู้สึกเสียใจและรู้ใจตัวเองว่าท่านชายมีความสำคัญกับเธอมากขนาดไหน ปริศนามาดูแลท่านชายที่วังศิลาขาว ในคืนที่ความเป็นความตายเท่ากัน ปริศนาสารภาพรักกับท่านชาย ว่าเธอรักท่านชายมากแค่ไหน ทั้งสองจึงเข้าใจกันในที่สุด อาการของท่านชายดีวันดีคืน เมื่อความรักของทั้งสองสุกงอม จึงมีการหมั้นกันอย่างเงียบๆ แต่แล้วเรื่องก็เข้าถึงหูคุณหญิงราชวัลลภแม่ของรตีที่อยากได้ท่านชายมาเป็นเขย คุณหญิงเอาความไปบอกเสด็จอา ญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวของท่านชายให้คัดค้าน และใส่ไฟว่าปริศนาเป็นไพร่ไม่มีชาติตระกูล ทำตัวเหลวแหลก มีคู่รักมากมาย เสด็จอาจึงเรียกท่านชายเข้าไปพบ และถามความในใจ เมื่อรู้ว่าท่านชายรักปริศนาอย่างแท้จริง เสด็จอาจึงขอดูตัวปริศนาในงานเลี้ยงที่วังศิลาขาว เมื่อได้พบกับปริศนา เสด็จอาก็โปรดปริศนาถึงกับประทานสร้อยเพชรของตระกูลให้เธอ คุณหญิงราชวัลลภเห็นท่าไม่ดี จึงแฉเรื่องที่ปริศนาเป็นลูกไม่มีพ่อ แต่เหตุการณ์กลับเปลี่ยนไปเมื่อคุณอาวิรัตของปริศนา ซึ่งเพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกาปรากฏตัวในงาน พร้อมจดหมายรับรองฐานะของปริศนาที่พระวิจิตรมนตรีเขียนไว้ก่อนตาย ว่าปริศนาคือลูกของพระวิจิตร เมื่อปริศนาในตัวของหญิงสาวถูกไขจนหมดข้อกังหา งานแต่งงานระหว่างนางสาวปริศนาและท่านชายพจน์ปรีชาก็เกิดขึ้น เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดราวเทพนิยาย ติดตามชมละครปริศนา ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 21:30 น.ทางช่อง PPTV